คุณคิดว่านักการเมืองไทยวันนี้มีสื่อลามกอยู่ในโทรศัพท์มือถือตัวเองไหมครับไม่ต้องตอบคำถามผมนะครับแต่ว่าถามเราเองว่าสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่ขึ้นกันหรือไม่มันคือสิ่งที่มันอยู่กับสังคมไทยมานานแล้วอ่ะแต่เราไม่เคยยอมรับความจริงเลยว่าไอ้ศีลธรรมอันดีที่คุณบอกว่ามันไม่ควรอยู่ในเมืองไทยเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่สีเทามันมีคนได้รับผลประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้อยู่หรือไม่และมันถึงเวลาหรือยังที่จะเอาพื้นที่สีเทาเหล่านี้แก้กฎหมายซะลดปัญหาส่วยเพิ่มรายได้สู่รัฐมันมีงานวิจัยจำนวนมากที่บอกว่าเมื่อสิ่งเหล่านี้มันถูกกฎหมายแล้วมันมีอะไรตอบมาได้บ้างอัตราคดีข่มขืนทางเพศและคดีทางเพศต่างๆลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด ก็ต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับว่า ขัดต่อศีลธรรมอันดีของไทยไหม ผมว่าเรากลับมาทบทวนส่องกระจกดูเมืองไทยวันนี้ก่อนว่ามีอะไรในวันนี้ในประเทศไทยที่ไม่ขัดต่อศีลธรรมอันดีบ้าง นะครับ การที่อาบอบนวดมีอยู่ขัดต่อศีลธรรมอันดีไหมการที่เว็บบ่อนการพนันออนไลน์ขัดต่อศีลธรรมอันดีไหมการที่มีซ่อง ผมเน้นคำว่าซ่องนะครับเราลองไปต่างจังหวัดดูนะครับถามคนท้องที่ดูมีใครไม่รู้ไหมว่าซ่องในจังหวัดนั้นๆอยู่ที่ไหนมันขัดต่อศีลธรรมอันดีที่มีอยู่ไหมนะครับหรือแม้กระทั่งมีปิงปองโชว์สิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้มันขัดต่อศีลธรรมอันดีไหมวันนี้ผมไม่สามารถมาวิจารณ์ได้ในเอ่อสิ่งที่ คุณไข่เน่า น้องไข่เน่าเขากำลังทำนะครับเพราะว่าผมเองไม่เคยดู OnlyFans แต่ผมก็กำลังจะบอกว่าวันนี้เนี่ยกฎหมายของเมืองไทยมันล้าหลัง ไปหรือไม่สำหรับเป็นโลกยุคสมัยนี้นะครับผมขออนุญาตย้อนไปนิดนึงนะครับคือ ในวันนี้เนี่ยต้องพูดตรงๆว่ามันก็มีสื่อออนไลน์จำนวนมากที่มันเกิดขึ้นมีแพลตฟอร์มใหม่ๆโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook Twitter Instagram เอ่ยใช่ไหมครับซึ่ง Twitter บางทีก็จะมีการลงรูปบ้างวิวบ้างนะครับหรือว่าวันนี้ OnlyFans เองก็เป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มหนึ่งในแพลตฟอร์มที่เอ่อคนสามารถลงวิดีโอทั่วไปก็ได้หรือจะลงวิดีโอที่สิบแปดบวกก็ได้นะครับก็เป็นหนึ่งในแหล่งช่องทางเป็นแพลตฟอร์มของเขาแพลตฟอร์มหนึ่งแล้วก็เป็นที่ที่สามารถทำรายได้เข้ามาได้ด้วยนะครับทีนี้เรากำลังเอาบอกว่าการลงวิดีโอ ที่เป็นสิบแปดบวกนะครับหรือว่าที่มีการโชว์อวัยวะอวัยวะเพศหรือวิดีโอที่มีการเหมือนกับว่า sex creator เนี่ยมันผิดต่อศีลธรรมอันดีงั้นผมขอถามย้อนกลับไปเลยครับ หนังจันดารา แม่เบี้ย ผิดต่อศีลธรรมอันดีไหมครับ หรือว่าหนังที่ฉายในโรงหนังเนี่ย Fifty Shades of Grey ผิดต่อศีลธรรมอันดีไหมครับ Love Scene ในหนังทั้งหมดเนี่ยผิดต่อศีลธรรมอันดีไหมครับคุณมีละครไทยวันนี้เนี่ยมีฉากพระเอกปล้ำนางเอกมีนางร้ายผู้ร้ายเนี่ยขัดต่อศีลธรรมอันดีไหมครับ หรือการที่ร้านค้าแถวสุขุมวิทมีหนังโป๊มาขายนะครับในช่วงเวลาปกตินะครับมีหนังโป๊มาขายมีเซ็กซ์ทอยมาขายผิดต่อศีลธรรมอันดีไหมครับ ผมว่าถ้าเกิดคุณเอาศีลธรรมอันดีมาตัวตั้งเนี่ยผมว่ามันผิดหมดนะครับ วันนี้ผมว่ามันถึงเวลาที่ผู้ออกกฎหมายทั้งนักการเมืองก็ดีหรือว่าจะเป็น ทางนักวิชาการก็ดีเราควรจะต้องส่องกระจกทบทวนตัวเองว่าข้อกฎหมายในวันนี้ของเราที่มันมีอยู่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยมันล้าหลังไปหรือไม่วันนี้นะครับเขาบอกว่ากฎหมายเซ็กซ์ทอยเนี่ยหรือว่าทำหนังโป๊เนี่ยเป็นเข้าข่ายลามกอนาจารพวกนี้นะครับ มีความผิดทางกฎหมายอาญามาตราสองแปดเจ็ด มีโทษจำคุก นะครับ แล้วก็หากเอาข้อมูลลามกเหล่านั้นขึ้นไปสู่คอมพิวเตอร์ที่สามารถประชาชนเข้าถึงได้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปี มีโทษจำคุกนะครับ ในการที่ครอบครองสื่อลามก คุณคิดว่าวันนี้คนไทยครอบครองสื่อลามกเยอะไหมครับ คุณคิดว่านักการเมืองไทยวันนี้มีสื่อลามกอยู่ในโทรศัพท์มือถือตัวเองไหมครับ คุณคิดว่ากลุ่มผู้ชายนะวันนี้ตอนเช้าเขาแชร์รูปอะไรกันครับ ไม่ต้องตอบคำถามผมนะครับแต่ว่าถามเราเองว่าสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่ขึ้นกันหรือไม่ มันคือสิ่งที่มันอยู่กับสังคมไทยมานานแล้วอ่ะ แต่เราไม่เคยยอมรับความจริงเลยว่าไอ้ศีลธรรมอันดีที่คุณบอกว่ามันไม่ควรอยู่ในเมืองไทยเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่สีเทา มันมีคนได้รับผลประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้อยู่หรือไม่ และมันถึงเวลาหรือยัง ที่จะเอาพื้นที่สีเทาเหล่านี้ แก้กฎหมายซะ ลดปัญหาส่วย เพิ่มรายได้สู่รัฐ ผมมีงานวิจัยจำนวนมากนะครับ ถึง ประเทศที่เขามีการเปลี่ยนแปลงกฎหมาย เรื่องของ porn industry เรื่องของหนังโป๊เรื่องของ sex toy เรื่องของสิ่งเทาๆทั้งหมด มันสามารถเอา generate ยอดขายหรือว่า generate รายได้เข้าประเทศได้อีกจำนวนมาก และถ้าเกิดศีลธรรมอันดีนี่มันแย่นักทำไมประเทศทั้งหมดที่มันเคยถูกกฎหมายทั้งหมดแล้วอ่ะมันมาทำมันไม่บอกว่าเฮ้ย เรามาผิดทางว่ะ เราต้องมาแก้ให้มันผิดกฎหมายเว้ยญี่ปุ่นเฮ้ยหนังโป๊มันผิดต่อศีลธรรมอันดีเรามาแก้ไขกันเถอะว่าว่า มันมันมันต้องผิดกฎหมายละมันถูกกฎหมายมานานละเรามาผิดกันดีกว่ามันมีไหมครับมันมีประเทศที่มันอยู่ดีมันมันย้อนกลับมาบอกว่าไม่ถูกละขอผิดดีกว่ามีไหมครับ จะบอกว่าเมืองไทยเมืองพุทธนะครับญี่ปุ่นก็เมืองพุทธเหมือนกันครับ จริงไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยมันมีงานวิจัยจำนวนมากที่บอกว่าเมื่อสิ่งเหล่านี้มันถูกกฎหมายแล้วมันมีอะไรตอบมาได้บ้าง ทั้งหนึ่ง อัตราคดีข่มขืนทางเพศ และคดีทางเพศต่างๆลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับมีงานวิจัยอยู่จำนวนมากนะครับ นะครับมพร Less Sexual Assault นะครับมีงานวิจัยนะครับจาก บี บี ซี นะครับ ว่า is porn harmful หรือบอกว่าหนังโป๊เป็นอันตรายอย่างที่คิดหรือไม่นะครับมีจำนวนมาก นะครับ ซึ่งมันบ่งบอกว่าณวันนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับผมไม่ได้บอกว่ามันดีควรทำหรือไม่ควรทำนะแต่ผมกำลังบอกว่าวันนี้มันควรจะกลับมาทบทวนพิจารณาในบริบทของโลกยุคนี้ยุคสมัยนี้ว่าควรเปลี่ยนจากผิดกฎหมายเป็นการควบคุมดีหรือไม่ ไม่ใช่ว่าไม่ควบคุมเลยและปล่อยให้มีอยู่ในพื้นที่สีเทาๆเหมือนพัดพงเหมือนอาบอบนวดรัชดาเหมือน Walking Street Night Cafe อื่นๆปิดกันตีสี่ตีห้านะครับคุณคิดว่าฝรั่งเข้ามาเมืองไทยกันเข้ามาเที่ยวผู้หญิงกันมันมีไหมครับในวันนี้มันมีเต็มไปหมดละครับคุณจะมาบอกว่าอาบอบนวดรัชดามันไม่ได้ขายประเวณีมันค้าประเวณีมันค้าอะไรใช่ไหมครับมันมีกันหมดและวันนี้เราถึงเวลาหรือยังที่เราควรเอาเรื่องเหล่านี้เนี่ยมาถกอยู่ในชั้นกฎหมายมาถกและส่องกระจกดูตัวเองว่าวันนี้ Sex Creator ก็ดี Sex Toy ก็ดีบ่อนก็ดีการพนันบ่อนออนไลน์ก็ดี มันควรจะต้องมา พิจารณาเรื่องของกฎหมายหรือยังมันรู้ว่ามันควรจะมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็จับไปเรื่อยๆเพราะว่าผมเชื่อว่าจับเป็นก็จับไม่หมดนะครับ ผมไม่เชื่อว่าจับน้องไข่เน่าไป แล้วจะไม่มีกรณีอย่างนี้เกิดขึ้นอีก ผมไม่เชื่ออย่างนั้นนะครับผมรู้สึกว่าหนังโป๊เมืองไทยมันอยู่มาตั้งแต่แบบสมัยแบบ เป็นสิบยี่สิบปีแล้วที่มันอยู่เคียงคู่แบบ เกินยี่สิบปีแล้วด้วยซ้ำที่อยู่เคียงคู่กับสังคมไทยมาเรื่อยๆครับเด็กๆผมเลิกเรียนไปไปหลังไปหลังโรงเรียนยังมีขายการ์ตูนโป๊อยู่เลยอ่ะ หอพักอลเวงอ่ะผมยังจำชื่อได้อยู่เลยอ่ะการ์ตูนโป๊อ่ะผมเปิดเว็บบอร์ดในวันนี้ยังมีเว็บบอร์ดแบบเขียนเรื่องเสียวอยู่เลยอ่ะ ฉะนั้นเนี่ยทำไมคุณไม่ไปจับล่ะครับสื่อลามกเหมือนกันเนี่ยผิดมาตราสองแปดเจ็ดเหมือนกันเอาไหมล่ะครับคุณไม่จับผมว่าตำรวจวันนี้ทั้งเจ้าทุกจังหวัดในกรุงเทพในประเทศไทยอะครับผมว่าทุกจังหวัดในประเทศไทยวันนี้เนี่ยตำรวจผิดหนึ่งห้าเจ็ดหมดอะ เพราะคุณรู้หมดว่ามันอยู่ตรงไหน คุณรู้หมด ทำไมคุณไม่จับทั้งหมดอ่ะ จับด้วยนะโรงพยาบาล คนขาย เนี่ยค่ายหนังภาพยนตร์เนี่ยมีหมดหมดนะครับ ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ย มันมันต้องมาทบทวนได้แล้วมันต้องมาทบทวนเรื่องเหล่านี้ได้แล้วนะครับเรื่องของศีลธรรมอันดีนะครับเมืองไทยเมืองพุทธผมเข้าใจผมก็คนพุทธแต่วันนี้ต้องมาทบทวนว่าเมืองไทยเมืองพุทธสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้หากคุณยิ่งจับมันจับไม่หมดแต่เราควรที่จะมาทบทวนเป็นการควบคุม ดีกว่าหรือไม่และออกกฎเกณฑ์กฎระเบียบที่มันควรที่จะเป็นนะครับเช่นไม่ควรจะมีเด็กไม่ควรจะมีอนาจารในอายุเกินเท่าไหร่เป็นเซนเซอร์หรือไม่เป็นยังไงมานั่งคุยกันนี้ดีกว่าแต่อย่าแต่อย่ามาบอกว่าเราไม่ยอมรับความจริงในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในสังคมแห่งปัจจุบันครับก็เมืองไทยก็ มันก็เป็นวัฒนธรรมของคนไทยอยู่แล้วที่เราเลือกที่จะปิดตาข้างเดียวในหลายๆครั้ง วันนี้ ในฐานะที่ผมเองก็เคยเป็นนักการเมือง แล้วก็อยู่ในชั้นกรรมาธิการที่มาหาแนวทางในการ เอ่อออกกฎหมายเหล่านี้ที่มันถูกที่มันเกิดขึ้นอยู่ เราต้องยอมรับความจริงครับ ถามว่าเมืองไทยดัดจริตไหมผมคิดว่าคำพูดที่ถูกต้องคือเมืองไทยชอบมีผู้ใหญ่ที่แกล้งทำเป็นไม่รู้ แกล้งทำเป็นไม่รู้ตลอดปิดตาข้างเดียว แล้วก็มีคนได้รับผลประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้ตลอดเวลา คนมีสีตลอดเวลา วันนี้มีสีเทามีสีขาวมีสีดำ ซึ่งมันต้องเอาปัญหาพวกนี้มาดู และลดปัญหาส่วย ลดปัญหาส่วย และหาทางเพิ่มมาได้สู่รัฐ เอากฎหมายเป็น regulate เป็นตัวควบคุม ไม่ใช่เอากฎหมายสมัยปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง สองพันห้าร้อยสิบ มาเป็นตัวควบคุมทุกอย่างนะครับวันนี้มันไม่ใช่แล้วครับแล้ววันนี้มันต้องอัปเดตอัปเดตอัปเดตเฟิร์มแวร์ของสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้อยู่แล้วอะครับ